วิธีทำหมึกไข่แท่งนะไข่หมึกอัดแท่งแบบง่ายๆก็คือ นะฮะถุงนี้เป็นถุง5x8นะถุงร้อน นะครับแล้วก็ หมึกที่ได้ตัวนี้คือเป็นหมึกแบบเป็นก้อนๆหมึกไข่ขาวชมพูนะครับเราก็มาสับสับสับ หั่นหั่นนะครับ แล้วก็มาตักใส่ถุงนี้ ประมาณ 50 กรัม 50-60 กรัมนะครับใส่ถุงแบบนี้เอาช้อนตักตักตักใส่เรียงนะครับเยอะๆเนี้ยแล้วก็ค่อยมารีดทีหลัง รีดโดยการใช้ แผ่นบางๆแผ่นรีดนะฮะ รีดรีดรีดสับสับสับแล้วก็รีดสับสับแล้วก็รีดมันจะได้แบบเวลานึ่งไปแล้วมันจะได้จับตัวเป็นก้อนนะครับแบบเนี้ยก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับพอทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราจะไปเก็บไว้ในแช่เย็นตู้แช่เย็นฟิตหรือเราจะไปนึ่งขายเลยก็ได้นึ่งให้สุกแล้วก็มาปิ้งขายนะครับเราหรือจะเอาทยอยออกมาทำทีละนิดก็ได้นะฮะอันนี้คือเป็นการทำเก็บไว้ทีแล้วเยอะๆนะครับแล้วก็ทยอยมาทำขายทีนิดขายหน้าบ้านนะครับทำขายหน้าบ้านเป็นตู้เป็นเตาตรงนี้นะครับไม่ได้ไปไกลก็เลยแบบไม่เร่งรีบเท่าไหร่นะครับทำตรงนี้ขายตรงนี้นะฮะก็ประมาณนี้ฮะ นะฮะก็สงสัยอะไรก็ถามเข้ามาได้นะครับ มีเวลาว่างก็ยินดีตอบในใต้คอมเมนต์ในช่องนี้นะครับสวัสดีครับ อันนี้จะมาสาธิตวิธีการรีดนะครับทำไข่แท่งแบบง่ายๆนะครับ ตักไข่แท่งที่บดสับเรียบร้อยแล้วใส่ถุงแบบนี้นะฮะถุง 5x8 ไข่หนึ่งถุงนี้ก็จะใส่ประมาณ 50 กรัมนะฮะ 50-60 กรัมไม่เกินนี้นะฮะ แล้วก็ นะครับอันนี้คือเป็นเขียงพลาสติกนะฮะมีด้ามจับเขียงแบบเล็กๆนะฮะจับแบบเนี้ย ก็สับก่อนฮะ นี่สับ สับหรือบดอย่างเงี้ยบี้ ให้หมึก มันเข้ากันให้มันละเอียดเข้ากันครับ บี้แบบนี้บี้เบาๆไม่ต้องสับแรงมากเดี๋ยวถุงจะขาดถุงจะทะลุนะฮะพอมันเละเข้ากันแบบนี้ปุ๊บก็รีด นะครับกดทำสูงให้มันเสมอแล้วก็กดรีดแบบเนี้ย รีบสลับแบบไล่ลมแบบเนี้ยนะฮะไล่ลมถุงลมออกนะฮะถ้ามีช่องว่างตรงไหนก็นี่ฮะ ใช้ไม้เสียบนี่แหละจิ้ม จิ้มตรงที่มันมีช่องว่างถุง อากาศนะฮะแล้วก็สลับอีกข้างหนึ่ง นี่จิ้ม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  จิ้มออกนะฮะ ก็ไล่อีกรอบหนึ่งนะฮะไล่อากาศแบบเนี้ย พอได้แล้วรีดปุ๊บ ก็ นะฮะม้วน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  ก็จะได้แล้วนะฮะประมาณนี้ ลองไปทำดูนะครับง่ายง่ายมากๆง่ายนิดเดียวนะครับโอเคสวัสดีครับ เอาไข่ที่เราปั้นเสร็จแล้วนะครับ มานึ่งในหม้อซึ้งให้สุกนะฮะ ในหม้อซึ้งก็จะ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ ตะไคร้นะครับเพื่อดับกลิ่นคาวแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยนะฮะ ก็หยิบหมึกที่เราปั้นเป็นแท่งมาวางเรียง เพื่อให้เกิดช่องว่าง ให้มันมีช่องว่างด้วยนะฮะ เพื่อ ให้มันสุก ทั่วถึงกัน อันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือเพราะว่าเพื่อความสะดวกสบายแต่ตอนเราปั้นไข่ก็คือเรา นะฮะใส่ถุงมือนะครับเพื่อความสะอาดอยู่แล้ว นี่ตอนนึ่งสุกเราก็ทำเพื่อความสะดวก นะหรือใครจะสะดวกทำแบบไหนแต่อย่างน้อยก็เน้นความ สะอาดนะฮะเพราะว่าเราทำของกินนะครับ แต่นี่ผมล้างมือเรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาครับ การนึ่งเนี่ยนึ่ง กี่นาทีช้าเร็วนะครับ วิธีการสังเกตก็คือให้มันสุกทั้งสองด้านจากที่เป็นสีชมพูนี้ให้มันเป็นสีขาวสีเทาให้หมด นะครับนั่นคือสุกครับ จะเร่งไฟเร่งช้าเร่งไว กี่นาทีนั้นก็มันอยู่ที่การสังเกตนะฮะ แต่ผมจะใช้ไฟกลางๆนะครับเพื่อให้สุกสม่ำเสมอ นะฮะก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอดูอีกขั้นตอนที่มันสุกแล้วนะครับ